มันละลายอ่ะ
อุ้ยละลายอ่ะ
ช็อกโกแลตมันมันร้อนใช่
ช็อกโกแลตของเมืองนอกป่ะของ
เขาส่งมาจากจังหวัดไหนไม่รู้
ต้องแช่ตู้เย็นไว้
ก็เลยไม่รู้ว่ามันเป็นช็อกโกแลต มันเพิ่งถึงวันนี้
แสดงว่าหลายวันแล้วมั้ง
โอ้
วันนี้
เอาเอาขึ้นไม่ขึ้นเอาขึ้นไม่ขึ้นเอา เอาเอาตกเวลาตกก็ตกได้แต่เวลาดึงขึ้นอ่าดึงได้ละ ฮ่าฮ่าฮ่า แซ่บ น่ามองหน้า
น้ำน้ำอะไรจะส่งมาให้
อืม เออสุดท้ายก็จามะพร้าวอร่อยสุด
เนาะจริงๆนะ
ซื้อที่ตลาดเหรอ
เขาเขาให้มาเขายิ่งบอกว่าเขาเขามาให้จ๋อฝากมาให้จ๋อ
เหรอ อ๋อ มันดี
เขาบอกว่าบอกจ๋อชอบกินอุ้ยรีบหายาให้ใหญ่เลยบอกว่าเดี๋ยวมาให้อีกทุกวันบอกว่าไม่ได้ไปทุกวัน <laughs> จะให้ไปทุกวันเลยเหรอ
<laughs> แสบๆนะ
story story เราจะลง story พรุ่งนี้แหละ พรุ่งนี้แหละไม่กดจะรวยลูก
<laughs> ต้องต้องได้รูปไข่ก่อนหนึ่ง
อืม อืมไม่รู้แกคนอื่นไม่รู้นะแต่ก่อนหนูเมื่อวันนั้น ลูกกลับกลับไปก็ ปังปัง
เออ <laughs> อันนี้เอาเหยียบไปเลยอ่ะ <laughs> โอ้เหยียบเอาเอาตีนเหยียบไปเลยอ่ะจับไปเลย กลัวคนอื่นชิงอืม
อืมลูกเนาะ
อืม ใจจ้า
เอาไปไหนละเขาบอกตรง ต้องส่ง ยัง เนี่ยเดี๋ยวจะเข้าเมืองร้านที่ซื้ออาหารหมาเขาจะมียากินยากินจะว่าให้ลิงกินได้ไหมที่ว่ากันพวก
เห็บหมัดอ่ะอืม
กันยุงชากันให้ปัดแล้วก็ยุงแล้วแก้แก้คันเม็ดละห้าร้อยกว่าบาทแม่ก็ซื้อให้ได้ลูกแม่ถูกหวยบ่อย
อืม <laughs>
จะไปจะไปถามเพราะว่าถ้ากินก็ก็ดีนะ
ใช่
ไม่ต้องคอยทา
อ่าสัตวแพทย์เขาเขาทักมาแล้วบอกยาทา เพราะว่าลิงมันแพ้เขาอยู่ที่นั่นนั่นเด็ก
เขาอยากแต่เออ
เขาส่งมา ก็เลยส่งให้แม็กดูว่าอย่าทานะเพราะว่า
กินไหมเดี๋ยวหนูซื้อมาให้
แต่ถ้าเป็นยากินน่าจะโอเคกว่า
เม็ดละห้าร้อยกว่าบาทแต่ว่าหนูให้หมากินนะแล้วก็ไป
เนาะ
ตรวจเจาะเพราะว่าหมาเป็นพยาธิเม็ดเลือดเลือดดีนะเลือดดีมากเลยอ่ะแบบว่า ไม่เกี่ยวกัน หมายถึงว่า
อืม
ตกใจ เรา
<laughs> ขยึกมากัดไงขยึกมากินโอ้โหกินผัก
แม่ โย อยู่แม่ก็ตกใจว่ามันกิน
<laughs> กินผักน่าอร่อยมาก แล้วทำไมเอาหัวขึ้นเอาตูดลงอ่ะอ้าว
นั่น นั่น
<laughs> ไปใกล้ของเขาอ่ะ
อยู่อย่าเพิ่งไปใกล้เขานะ
มันต้องเอาหัวขึ้นไม่ใช่เหรอลูกทำไม
หนูมันถ่ายอย่างนี้ได้
อ๋อ เน้นชินแล้วเน้นบอกกัดไม่เข้าอ่ะ
อ่ะแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
กินแล้วเนาะ
<laughs>
เอาแล้วเป็นอะไรกันเนียนกันไม่รู้
เออ ยิ้มให้แต่เนนเว้ย
เพราะว่ามีมีคนเคยบอกอยู่ว่าอย่างพวกช้างป่าพวกอะไรเงี้ยเขาก็กินยาพวกนี้แหละกินได้ไม่เป็นไรแล้วจะยุงยุงก็จะไม่กัด
อ๋อ อื ม นะ
ไว้อยู่อยู่ได้ตั้งสามเดือน
อืม
เม็ดหนึ่งอ่ะ
บางครั้งถ่ายวิดีโอไม่ถนัด
แต่ว่าปัญหาคือเขาจะกินไหมต้องเอายัดใส่
นั่นดิ เออกินแซ่บ
เด็ดปลากินอยู่ไงนะ ทุกคนนะ ปลาตะเพียนมารอแล้ว
เจ็บเจ็บเจ็บตลอดเลย
ดูหลานสิดูหลานสิ
แล้วก็นอน
ๆเออ เออน่าอร่อยเว้ย ยุ่มแบบวบๆเลยเฮ้ย เห็ดผักแซ่บๆเออ ไม่อ้วนได้ไงเว้ย
ดูสิ
ฮะ
น่ากินช็อกโกแลตเลย
เออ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 เลือกตาใส่แล้วเออเออ
ไหน จับหัวเลย
เลือกอะไรเลือกตาใส่
ตอนนี้ตอนนี้ใครกล้าจับเนี่ยตอนเนี้ย
ได้จับได้อาจารย์ก็จับได้
<laughs>
โอ้เมื่อกี้ยิ้มให้เนนอยู่
เขาเขาไม่ค่อยถูกกันเนน
พิจารณานี้
แสดงว่าก็อย่างที่บอกว่าแสดงว่าเคยมีเด็ก
มันหยอกเกิน
ใช่
ทำร้าย
นี่มันเที่ยวนี่ก็ชอบแกล้งบ้างอะไรบ้างอะไร
หนูกินช็อกโกแลตเลย
อ๋อไม่กิน
แซ่บ
เมื่อเช้าเห็นว่าเหินต้นไม้
บอกว่ากินมาเจอเดี๋ยว
เมื่อเช้าไม่ดูดูไม่ทัน
เมื่อเช้าผมไม่ได้ตอนยังไม่ได้ไลฟ์เพราะว่าตอนยัง
จะได้ดูตอนดึกๆได้ดูทันได้ดูนานๆหน่อย
ๆอืม ชอบแต่อันอ่อนๆเว้ยเออ แล้วก็ทิ้งกินแต่ใบอ่ะ
ไม่มีฟันนะ
<laughs>
เดี๋ยวโบ
แต่ถ้ามันเหี่ยวๆมันไม่ค่อยกินนะนอกจากสดๆนะเนาะ
ชอบกินกรอบ
ใช่ ถ้าเหี่ยวๆมันไม่ค่อยกิน อันนี้มันกินหมด
ๆเขาหล่อนะเนี่ย เขาเป็นลิงหล่อนะเนี่ย หล่อไหมลูกโอ้ช็อกโกแลตโอ้โห
โอ้โหผุกพุดเลย
โอ้โห
ช็อกโกแลตแต่ต้องต้อง
เสียดายจังเลย
ต้องอ่าแช่ตู้เย็นไว้ก่อนละอันเนี้ย
ใช่
ก็เป็นห่อเป็นถุงเหมือนนึกว่าเป็น
อ๋อเขาส่งมาทาง
ลูกอมไง ใช่
อ๋อ ก็ต้องเอาแช่ตู้เย็นก่อนโอ้
เพิ่งมาถึงวันนี้
เนาะ กินดีกับคนอีกลูกเอ้ย
<laughs>
ผ่านใช้ช้อนด้วย
<laughs>
ทำได้ด้วย
นั่นนั่นสุดท้ายก็จางมะพร้าวนะว่าชื่นใจจังเลย
อืม
ถ่ายเมื่อกี้ถ่ายได้ถ่ายตอนกินจางมะพร้าวไหมส่งไปให้ เดี๋ยวไปส่งให้เจ้าของ จางมะพร้าวดู
แซ่บบ่จ๋อ
ครับผม
ไม่มีอ่ะ
อร่อยๆนะชมนะ
เออมีมีท่าจับ เออเออเออมีมี
จากกองไวนะครับ
แซ่บ
ไข่ชุบ
เนี่ยนะมาเนี่ยนะถ้าไม่ได้จับนะ
ไข่ชุบช็อกโกแลต
แนนต้องมานั่งข้างหน้าให้มันเห็นหน้ามันลูกไปนั่งแต่ด้านหลังด้านข้างอย่างนี้แหละเอ้ย
วันนี้นะจะได้ไปไหน
แล้วก็
เออมันต้องเห็นหน้าที่เขาเวลาเขากินมันถึงจะ น่ารักไปดูเห็นแต่ด้านข้างนะไม่เห็นอะไรเลย
แล้วก็มือหนึ่งเพจธรรมะสุขใจให้สัญญา
อื ม อืม มือหนึ่งจับมือเดียว
จะมือเดียวอีกมือหนึ่งก็มาเล่น
เออ
มือที่มือหนึ่งเล่นโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่ง
บางทีถ่ายถ่ายไปอ้าวหลุดฟิล์มจากจอเพราะอีกมือหนึ่งไปมอเตอร์ดงกดโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่ง <laughs> โอ้โหลูกเนี่ย
ที่โจกินอยู่เรียกว่าอะไรเจ้ามะพร้าวครับ
แซ่บ
กดจะพอนำมาให้ครับ
ไข่ชุบช็อกโกแลต เราสนใจจ๋อ
สีน้ำสวยยังเลยสีเขียวมรกต เขียวมรกต ดีนะฝนไม่ตกคิดว่าฝนจะตก
เออ
อือหือมันเชิดแท้ล่ะ ไม่รักได้ไงเนี่ย
ไม่ได้เอามือมาเช็ดนะ
<laughs> ดูมือสิ
อ่ะเฮ้ย ยังไงเนี่ย
หาจุ๊บเหม่งไม่เจอเลยเล่นตรงไหนเนี่ย
อยู่ข้างหน้ากุฏิเมื่อกี้นะ อยู่กับเขา แต่ว่าจะท้องเนี่ยกลัวจะ มันยังไม่ติดตัวผู้นะแม็ก
อ๋อตัวเป็นตัวเมียเหรอ
ติดแล้วครับ
อืมเห็นตอนหนาวตอนไหน
ถ้าอยู่ใต้ท้องรถ
เห็นลูกหมามาน้อยสองตัวน่ารักเชียร์
อืม
เขาเอาไปหมดแล้วครับมันเขามาปล่อย
เขามาปล่อย
เอามาให้อาจารย์ห้าตัวนึงทีเล็ก
โอ้น่ารัก
อะไรมันมันเยอะเกินไม่ไหว
ลำบากพี่แม็ก
ตอนที่แรกร้องเต็มเดินให้ฟังหมดแถวนี้
เออ